วันนี้มากิน ราดหน้ากันจ้าพี่น้องจ๋าราดหน้าเด้อราดเลยเด้อ นี่ราดหน้าฉันราดหน้าหมี่กรอบจ้าพี่น้อง ราดหน้าหมี่กรอบ
กลิ่นหอมมาก
กินหอมมากกินไหมลูก
อ๋อไม่กินค่ะหนูกินข้าวผัดอยู่
โรยพริกไทยก่อน ราดหน้าพี่น้องราดหน้าหมี่กรอบใส่พริกไทยหลายๆนี่ นี่จ้ะ ปรุงเครื่องเลยทีนี้ กินรสนี่เลยน้อย
จ้า
มาปรุงเครื่องเลยด้วยพี่น้องรสหนูดีเดี๋ยวพริกปิวใส่ตาลูก นี่
ก็หนูดีอยู่หลังกล้อง
มาพี่น้องมา จะเทเลยก็กระไรอยู่เนาะ <laughs> แต่น้ำตาลนี่คือจะเทเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่ <laughs> มา น้ำปลาที่นี่ นี่ มา เซตจ้ะกินได้ <laughs> วันนี้กินราดหน้า มาทำความเคารพก่อน ยังไม่ได้ทำความเคารพเลยนะน้อยจ๋า
ใจร้อน
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสาวโคราชพาแซ่บมาแล้วจ้า มาพี่น้องมาปรุงเครื่องเสร็จแล้วเทเสร็จแล้วทำเสร็จแล้วมากินกันเลยที่นี่ เห็นชัดไหมจ้าพี่น้องฉันก็ขยับ โอเคเนาะ นี่จ้ะอายกให้ดูสักรอบก่อนจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ
ในบ้านแบบนี้เลยนะ
มาจ้าที่นี่ เรียบร้อยกินได้หน่อย
ไปเตียง
ตาแซ่บแต่ ชิมก่อน โอ้ยแซ่บ เปรี้ยวหวานเค็ม สามรสเลย ใส่หมูใส่กุ้งใส่ปลาหมึกจ้ะพี่น้อง ราดหน้าหมี่กรอบ ทะเลรวมจ้ะ รวมหมูรวมกุ้งรวมปลาหมึก มากินกันเลยพี่น้อง
ทำไม แม่ขององค์น้าขององค์หญิงต้องทำ
อร่อยมาก
พอดีบ่
พอดีเลย
ปรุงเครื่องพอดีบ่
พอดีจ้ะ
ลูกเขาคือคนใช้แม่ คุณแม่ขา ทำงานเลยนะคะ
เผ็ดเปรี้ยวหวานพอดีอร่อยพี่น้อง
อุ้ยอร่อยจังเลย สบายจังเลย ไม่หวานก็หวาน ไม่อยากวาดเลยอ่ะ สงสารเลย ใจจริงๆเลยนะ
หมูต้นใหญ่ๆอ่ะ โดนน้ำมันก็จะไม่ค่อยกรอบ
หนูอยู่หลัง
ปลาหมึกจ้ะ
คือมามีทำราดหน้าได้กลิ่นหอมแล้วก็น่ากินมากเลย
น้องดูดีกินข้าวผัดจ้ะน้อง
แต่น้องหนูดีแม่จะบอกค่ะ บัตรเอาไปไหม น้องหนูดีมีขายรูปด้วยนะคะ ขายรูปแค่10 บาทเอง ที่ร้านเจ๊เก๋ก๋วยเตี๋ยวปลากดลองดูมันน่าจะเปิดทุกวันค่ะวันทุกวันเลย
ไปเอามาเอามาให้แม่แม่ป้าป้าดูสิลูก
<laughs>
เผื่อแม่แม่ป้าป้าอยากซื้อ
ว่าสวยจริงๆนะ
วาดรูปขายจ้ะวาดรูประวางขายหน้าร้าน
วันนี้ขายไปได้2 แผ่นได้ 20
อืม อืม
นี่ค่ะ เห็นไหมเอ่ย
อืม
นี่ แล้วก็อันนี้ มองเห็นไหมคะ
อืม
แล้วก็อันนี้ด้วยก็เหมือนกันแต่อันนี้ฟรีนะคะอันนี้ฟรีใครอยากได้เอาเอง
อืม
ขายอยู่หน้าบ้านเองค่ะ รู้สึกว่าน้องหนูดีจะตั้งขายตั้งแต่7 โมงเช้าค่ะ
อืม
7 โมงเช้าถึง ตอนเย็นค่ะถึง4 โมง
วันนี้ขายได้กี่แผ่นแล้วลูก
วันนี้ขายได้2 แผ่นแล้วค่ะ
วันนี้ขายได้ 2 แผ่นแล้วจ้ะ
ได้20 บาท
อืม วาดรูปจ้ะวาดรูประบายสี แล้วก็วางหน้าร้านจ้ะ เวลาลูกค้าเดินเข้ามาเขาเรียกลูกค้าซื้อ แผ่นละ10 บาทเรียกซื้อแล้วก็เขียนแปะไว้จ้ะว่าขายแผ่นละ10 บาทลูกค้าเลยช่วยซื้อไป2 แผ่นจะได้20วันนี้
น้องโรดีมีกระปุกออมด้วยนะเป็นรูปมีพี่หมีอย่างนี้ นี่ค่ะคืออย่างนี้นี่หยอดข้างหลังตรงนี้ได้เลย
พอลูกค้าซื้อเขาก็หยอดใส่กระปุกออมสินจ้ะ
ใครอยากซื้อซื้อได้เลย
บอกเอาไว้ ซื้อของ ขวัญวันเกิดจ้ะเดี๋ยว เดือนหน้าเนาะวันเกิดเขาจ้ะเขาก็เลยหาทำอะไรเอาตังค์มาหยอดไปซื้อของเขาบอก
เพราะหนูเป็นคนที่ชอบวาดรูปอยู่แล้วไง
คิดเองทำเองเขาจ้ะ ปล่อยเขาจ้ะ ลูกค้ามากินก๋วยเตี๋ยวฉันก็น่ารักน่ารักจ้ะช่วยซื้อ ไป2 แผ่น กินเลยนะน้อย
ค่ะ
อร่อยนะ
จ้ะ
กินเลยนะน้อย
โอ้
กินเลย มันพี่น้อง ขอบคุณค่ะ กินอะไรก็แซ่บทุกอย่างเนาะ มันอร่อยจริงเนาะ ทำเองปรุงเองกินเองอร่อยถูกปาก โอ้ยวันนี้มดเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ แซ่บ
โอ้แป๊บเดียวใกล้หมดแล้วอะค่ะ
หน้าหมูย่าง อืม
กินไวมากเลย อร่อยใช่ไหมคะ
อร่อยค่ะ
ดูแค่รู้ก็แบบน่ากินแล้วอ่ะน่ากินมาก
ใช่ค่ะลูก
<laughs>
แล้วปรุงแบบว่า แซ่บมากค่ะ
น่ากินมาก น้องหนูดีเสียดายมากเลยที่น้องหนูดีไม่ชอบกินราดหน้า
อืม
เพราะว่าน้องหนูดีเคยกินราดหน้าน้องหนูดีไม่ชอบเลย น่าเสียดายมากคือกลิ่นมันหอมจริงๆอะค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็คือแบบน้องหนูดีไม่ชอบรสชาติไง แต่ว่าแบบกลิ่นมันหอมไง ก็แบบน้ำลายไหลเลย ได้กินแค่ข้าวผัด แต่ข้าวผัดก็อร่อยนะ
โอ้ดีไม่ได้นั่งอยู่ในกล้อง ได้ยินเสียงพูดไหมจ๊ะพี่น้อง นั่งพูดเนาะ หมดละไปเราลากันไปดีกว่า
ขอลาด้วย
หมดพี่น้องไป
อู้
ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะพี่น้องไปจ้ะขอบคุณจ้า
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปฉันจ้ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะพี่น้องขอบคุณจ้าขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขจ้ะไปแล้วจ้า
และอย่าลืมกดติดตามช่องน้องหนูดีแม่เก๋ด้วยนะคะ
ต้องฝากตลอดจ้ะช่องเขาจ้ะ